เคยสงสัยไหมครับ ว่าเสียงดนตรีเพราะๆเดินทางเข้ามาในหูเราได้ยังไง ไปดูการเดินทางของเสียงกัน
เริ่มจากใบหูของเราที่ทำหน้าที่เหมือนจานดาวเทียม คอยดักจับคลื่นเสียงที่ลอยมาในอากาศ
จากนั้นคลื่นเสียงจะมุดเข้ารูหู วิ่งผ่านอุโมงค์ยาวๆ เข้าไปสู่ด้านใน ลึกเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ วิ่งมาจนสุดทาง จะเจอกำแพงบางๆ ขวางอยู่ เรียกว่าแก้วหูครับ พอเสียงชนปุ๊บ มันก็จะสั่นปั๊บ แก้วหูมีแก๊งค์กระดูกจิ๋ว 3 ชิ้นซ่อนอยู่ครับ คือกระดูกค้อน ทั่งและโกลน หน้าตาตลกดีนะ พอแก้วหูสั่น มันจะไปผลักเจ้ากระดูก 3 ตัวนี้ให้ขยับตาม เป็นการขยายแรงสั่นให้แรงขึ้นอีก
กระดูกตัวสุดท้ายที่รูปร่างเหมือนกลอน จะทำหน้าที่เคาะประตู ก๊อกก๊อกเพื่อส่งแรงสั่นเข้าไปข้างในสุดคือคอเคลีย รูปร่างเหมือนหอยทากเลย ในนี้มีน้ำวิเศษบรรจุอยู่เต็มเปี่ยม
แรงเคาะจากกระดูกโกลน จะทำให้น้ำในหอยทาก เกิดเป็นคลื่นกระเพื่อมไปมา เหมือนคลื่นทะเล พื้นหอยทากมีเซลล์ขนจิ๋วๆเป็นหมื่นๆเส้น คอยโยกย้ายส่ายเอวตามจังหวะคลื่นน้ำอยู่ มันเต้นปุ๊บ ก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าปั๊บ แปลงแรงสั่นสะเทือนให้เป็นสัญญาณส่งไปบอกสมอง หนึ่งจะแปลรหัสไฟฟ้านั้นว่า อ๋อ นี่คือเสียงกีตาร์หรือนี่คือเสียงคนเรียกนั่นเอง ฟังเสียงดังเกินไป คลื่นน้ำจะแรงมาก จนเซลล์ขนพวกนี้หักพังได้ แล้วมันซ่อมไม่ได้ด้วยนะ ดังนั้นอย่าฟังเพลงดังเกินไปนะครับ หูจะได้อยู่กับเราไปนานๆ
สวัสดีครับ